มีคำถามต่อมาว่าแล้วเปลือกทุเรียนจำนวนมากที่เหลือทิ้งจะจัดการยังไงต่อดีครับเพราะว่าปลูกกันทั่วทุกภาคแล้วก็ขายดีกันทุกภาคเหมือนกันคำตอบก็คือที่จังหวัดยะลาตอนนี้ครับเขาสามารถแปรรูปเปลี่ยนเปลือกทุเรียนเนี่ยให้เป็นอาหารสัตว์ได้แล้วนะครับเป็นการช่วยประหยัดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ไปด้วยแล้วก็แก้ปัญหาขยะเปลือกทุเรียนด้วยครับ คนก็ได้กินเนื้อทุเรียนอร่อยกันฉ่ำๆไปส่วนวัวก็รับหน้าที่กินเปลือกทุเรียนอร่อยกันต่อแบบนี้ครับแล้วก็อร่อยถูกปากวัวซะด้วยนะครับคุณผู้ชมกินกันหมดเลยจากความนุ่มของเปลือกทุเรียนแล้วก็ความหอมกลิ่นเหมือนกับน้ำส้มสายชูเล็กๆนะครับทำให้วัวชื่นชอบนี่เป็นการแก้ปัญหาขยะจากเปลือกทุเรียนแล้วก็ลดต้นทุนอาหารสัตว์ไปในตัวด้วยครับ อยู่ที่บางคอกฮาลานฟาร์มถนนสายบ้านกะตูปะบ้านบางโงบาแดตำบลบันนังสาเรงที่อำเภอเมืองยะลาครับซึ่งเขาเลี้ยงโคขุนสายพันธุ์แบงกัสจำนวน30ตัวใช้เปลือกทุเรียนที่ทิ้งแล้วคุณผู้ชมเอามาทำเป็นอาหารหยาบตามกรรมวิธีเข้าเครื่องสับแล้วก็หมักกับจุลินทรีย์ให้เป็นอาหารกับโคขุนได้อย่างดีครับ นายอันวาอุเซงเล่าว่าตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนนะครับเจอปัญหาว่าขยะจากเปลือกทุเรียนในพื้นที่เนี่ยมีจำนวนเยอะเหลือเกินนะครับจนมีโอกาสได้ไปอบรมความรู้ด้านการแปรรูปเปลือกทุเรียนมาหมักตามกรรมวิธีเป็นอาหารสัตว์นะครับยิ่งในช่วง 3 เดือนหลังจากนี้ไปคุณผู้ชมจะเป็นช่วงที่เปลือกทุเรียนในพื้นที่จะเยอะมากกว่านี้อีกครับก็อยากจะให้เกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงวัวในอนาคตนะครับได้มีตัวทางเลือกที่ดีกว่าในการลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์เพราะว่าราคาเปลือกทุเรียนที่ไปซื้อมาคุณผู้ชมแค่50 สตางค์ต่อกิโลกรัมเท่านั้นนะครับทำให้สามารถลดต้นทุนได้แล้วก็เลี้ยงวัวได้วัวที่มีคุณภาพเข้าสู่ตลาดด้วยครับ
เรื่องนี้บังเอิญ ทีมงานก้าวไกลการเกษตรนะครับ จากคุณ นิติพลพลสาคุณเพียวนะครับ คุณเพียวจาก นครสวรรค์ครับได้มีองค์ความรู้เรื่องนี้เพราะว่าเขาได้ทำแล้วกับฟาร์มของเขาที่ วิสาหกิจชุมชนเพียวพัฒน์ฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์มที่เลี้ยงโควากิวนะครับเขาก็เลยได้เอาเปลือกทุเรียนมาหมักด้วยกับ จุลินทรีย์นะครับทำให้ ได้ประหยัดต้นทุนอาหาร และก็ได้แก้ปัญหาขยะเกษตรไปในตัวครับ ทีนี้ผมก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ โดยการนำดร.เพียวมากับคณะก้าวไกลการเกษตรมาเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรว่าจริงๆแล้วเนี่ยขยะเกษตรเราสามารถมาจัดการให้เป็นอาหารของสัตว์ได้ด้วยกับการหมักนะครับ
เปลือกทุเรียนทั้งหมดยังสามารถขอซื้อได้ง่ายจากล้งทุเรียนในพื้นที่ครับตอนนี้มีเปิดอบรมนำทีมกลุ่มที่เลี้ยงวัววากิวแล้วก็ใช้เปลือกทุเรียนมาทดแทนอาหารหยาบมาให้ความรู้กันซึ่งเปลือกทุเรียนที่ฟาร์มใช้ครับสามารถประหยัดจากการใช้หญ้าเนเปียซึ่งมีรายจ่ายอยู่ที่เดือนละ 27,000 บาทได้เหลือเพียงเดือนละประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ หัวใจของการเลี้ยงวัวก็คือต้องพยายามลดต้นทุนให้ได้ต่ำที่สุดแต่ว่าผลผลิตเนื้อวัวต้องให้ได้คุณภาพที่สูงนะครับปัจจัยสำคัญที่เป็นตัวแปรก็คือเรื่องของต้นทุนอาหารสัตว์นี่นะครับแล้วก็เปลือกทุเรียนอันนี้เอามาใช้แทนทั้งพวกอาหารข้นอาหารหยาบได้หมดเลยเผื่อใครอยากจะไปอบรมวิธีการทำแบบนี้การหมักให้ได้ถูกต้องนะครับให้เบอร์ไว้ 080 651 0189 ผู้จัดการฟาร์มครับ